สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและหวยมาเลจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางค่ะ และขอแนะนำนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สามารถแอดไลน์เข้าที่ลิงก์ด้านหน้า ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าอยากจะติดตามทางเพจของแม่น้องชมพู่ก็ติดตามได้ที่แม่น้องชมพู่เก้าเก้านะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยมาเลกันก่อนเลยนะคะ งวดที่ผ่านมา สาม ตัวบนออก สอง เจ็ด ห้า และ สอง ตัวล่าง สอง สี่ นะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด ห้า ฟัน ห้า และเข้าตัวเจาะ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ และต่อมาก็เป็นแนวทางหวยมาเลของวันนี้นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้วิ่งรูด ห้า และ สอง ฟัน ห้า เจาะ สอง ตัว ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง และ สอง ศูนย์ ค่ะ เบิ้ล ห้า ห้า สอง สอง และเจาะ สาม ตัว สอง สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม และ หก หนึ่ง ห้า ค่ะ และต่อมาก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าทั้งฮานอยดาหนัง นอยพิเศษ นอยสามัคคี นอยพัฒนานะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด ห้า และ สอง และเข้าตัวเจาะ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า ห้า ตัวระวัง หก ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นหวยฮานอยมัดรวมนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ของวันนี้นะคะ ให้วิ่งรูด แปด และ ศูนย์ ฟัน แปด เจาะ สอง ตัว แปด ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ห้า สาม แปด เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เก้า หก และ หนึ่ง สอง ตัวระวัง หก เจาะ สาม ตัว สาม ห้า แปด หนึ่ง ห้า หก และ สาม แปด เก้า เบิ้ล แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ แนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ